สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ย่ามีนะคะมาชวนทำไก่ย่างด้วยเครื่องปิ้งขนมปังแบบแซนด์วิชนะคะ เรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ เริ่มจากเราใช้ปีกไก่บนนะคะ เราหมักไก่โดยใช้ซีอิ๊วขาวสามช้อนโต๊ะ น้ำปลาหนึ่งช้อนโต๊ะ และน้ำมันหอยสามช้อนโต๊ะค่ะ เสร็จแล้วก็คลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากัน ใส่พริกไทยดำไปประมาณหนึ่งช้อนชาค่ะ แล้วคลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันอีกครั้ง ตั้งพักไว้ประมาณสิบนาทีนะคะ เราก็ไปเตรียมสามเกลอกันต่อเลยค่ะ สามเกลอของเราก็มีพริกไทยดำ กระเทียมและรากผักชีค่ะ ปริมาณพริกไทยดำนะคะที่เราใส่ก็ประมาณสองช้อนชา ที่เราใช้พริกไทยดำนะคะ เพราะว่ามันจะมีความหอมกว่าพริกไทยธรรมดาค่ะ จะทำให้ไก่ย่างของเรานี่หอมเป็นพิเศษเลยนะคะ เราใช้รากผักชีห้ารากนะคะมาโขลก แล้วก็ใช้กระเทียมประมาณสองหัวค่ะ กระเทียมที่เราใช้นะคะก็เป็นกระเทียมหัวใหญ่ค่ะ เราก็ตำทั้งสามอย่างนะคะ ให้เข้ากันให้เป็นเนื้อเนียนละเอียด เสร็จแล้วเราก็นำไปคลุกเคล้ากับปีกไก่บนที่เราตั้งพักไว้ค่ะเรานำสามเกลอนะคะที่ตำเสร็จเรียบร้อยแล้วมาคลุกเคล้าให้เข้ากับปีกไก่บนที่เราตั้งพักไว้เมื่อสักครู่นี้นะคะ เมื่อส่วนผสมทุกอย่างคลุกเคล้าเข้ากันนะคะ เราก็หมักไว้อีกครึ่งชั่วโมง เสร็จแล้วเราก็นำไปย่างได้เลยค่ะ ระหว่างรอให้ส่วนผสมเข้ากันนะคะ เราควรจะเอาปีกไก่ที่เราหมักทุกอย่างเรียบร้อยแล้วเนี่ยเข้าตู้เย็นค่ะ ไม่ควรตั้งทิ้งไว้ข้างนอกนะคะ เพื่อให้ปีกไก่ของเรานะคะ มีความหอมแล้วก็มีความสดอยู่ก่อนที่จะเอาไปย่างค่ะ ควรจะใส่ตู้เย็น ทีนี้ก็มาถึงขั้นตอนย่างค่ะ เราจะย่างด้วยเครื่องปิ้งขนมปังแบบที่ทำแซนด์วิชนะคะ เราเคยทำแล้วค่ะ อร่อยมากเลยนะคะ ใช้วิธีนี้ เครื่องปิ้งขนมปังชนิดนี้นะคะ เป็นแบบสามหัวค่ะ สามารถเปลี่ยนหัวถาดได้นะคะ ตอนซื้อมาเราซื้อมาประมาณหกร้อยบาทนะคะ ตัวถาดที่ให้ความร้อนแก่อาหารนะคะ สามารถถอดออกไปล้างทำความสะอาดได้ง่ายนะคะ และมีให้เลือกสามแบบค่ะ วันนี้เราใช้แบบที่เขาใช้ทำแซนด์วิชกันนะคะ เราจะใช้มาย่างไก่ค่ะ เราเคยลองย่างแบบนี้ดูแล้วนะคะ จะเห็นว่าเราไม่ได้ใส่น้ำมันเลยนะคะ แต่พอเราย่างไปเสร็จนะคะ น้ำมันในไก่นะคะจะออกมา ใช้เวลาทั้งหมดประมาณ สิบ นาทีนะคะ ในการย่างต่อหนึ่งครั้งค่ะ เพื่อนๆจะเห็นนะคะว่าน้ำมันไก่ออกมาเลยค่ะ แล้วก็หอมมากเลยค่ะวิธีนี้ สิ่งที่เราหมักในไก่นะคะ เขาก็จะซึมเข้าไปในเนื้อเลยค่ะ ดีกว่าทอดด้วยค่ะ เราซื้อไก่มาจากแมคโครค่ะ ราคานะคะ หนึ่งร้อยสี่สิบ บาท ยี่สิบห้า สตางค์นะคะ ได้ทั้งหมด ห้าสิบเอ็ด ชิ้นค่ะ ต้นทุนต่อชิ้นก็คือ สองบาทเจ็ดสิบห้า สตางค์ค่ะ ทำกินก็ง่าย ทำขายก็ดีนะคะ